สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ T N P Channel วันนี้จะมาถอด หน้าคลัตช์นะครับ อันเก่ามันสึกแล้ว เพิ่งได้ของมา นี่ครับ ชุดเก่ามันสึกแล้ว อายุใช้งานก็หลายปีแล้ว ครับ เดี๋ยวมาชมวิธีการถอดได้เลยนะครับ ตอนแรกก็เอาหกเหลี่ยมนะ ใช้หกเหลี่ยมในการถอด ฝาคลัตช์หน้านะ ตัวฝาหน้ามัน เนี่ยรอยสึก หลายปีแล้ว ลูกยางแตกหมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็น กิ๊บล็อกข้างในนะครับ ฝั่งเสื้อคลัตช์ด้านนอกนะครับ เราก็มาหย่อนสายพานลูกล็อกสายพานก่อนนะครับ นี่ครับ จะเห็นกิ๊บล็อกด้านในนะครับ ใช้คีมทางปากแหวนนะครับ เป็นตัวเอาออก หลังจากนั้นก็เอา ของผมใช้ไม้ครับเคาะ ตรงพุลลี่เสื้อคลัตช์ด้านนอกออกนะครับ แต่ตามจริงผมไม่แนะนำให้ใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้แกนข้างในมัน เป็นรอยหรือว่ามันสึกได้นะครับ แต่ทีนี้ผมไม่มีสามขานะครับ เลยต้องใช้การ ขยับแล้วก็ค่อยๆ ต่อออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นวิธีที่ทำเองนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่ นี่ครับออกมาแล้ว แล้วก็มีกิ๊บล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านใน ใช้คีมทางออกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งข้างใน จากนั้นก็ทำความสะอาด ตัวข้างหน้ามันนะครับ ตัวแกนข้างหน้ามัน ใช้ผ้าใช้อะไรก็ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่ครับชุดเก่ากับชุดใหม่ แกะออกมา ก็จะมี ตัวเก่า เนี่ยแผ่นชิมนะครับ ตัวมูเล่คลัตช์นะ แล้วก็ มี หน้าคลัตช์แผ่นคลัตช์นะครับกับมูเล่คลัตช์
แล้วก็ใส่ ตัวเนี่ยครับมันมี mark อยู่นะครับ มันมี mark ตรงปุ่มอะ อยู่ใต้เสื้อมันนะครับเนี่ย สังเกตดูเนี่ยเห็นไหมครับเห็น จุด mark มันนะใส่ขึ้นกลับไปที่เดิมนะครับ เวลาใส่ จะเป็นตุ่มเล็กๆเนี่ยสังเกตดูนะครับ ตรงที่นี่ครับ ที่ ใส่ก่อนเข้าไปเนี่ย ตัวสร้างสนามแม่เหล็กของดุมคลัตช์เนี่ยครับใส่เข้าไปมันจะมี mark อยู่ ข้างในเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็ทำการใส่เข้าไปเลยครับ โอเคครับจากนั้นก็ ใส่เข้าไปครับประกอบตามเดิมนะครับ ร่องแหวนนะครับ เวลาอัดเข้าไปก็ดูร่องด้วยนะครับว่า มันพอดีไหม มันจะเป็นร่องของแหวนอยู่นะครับ เนี่ยครับแหวนมันจะมีสองหน้านะครับ มันจะมีหน้าที่มันเรียบแล้วก็หน้าที่มันนูนนะ เราใช้มือสัมผัสหรือว่าใช้ตาดูก็ได้นะครับ ใส่หน้าที่แบนเรียบเข้าไปนะครับ ใส่ตัวฝั่งที่มันนูนออกมานะครับเนี่ยครับสังเกตเห็นไหมครับ ดูด้วยนะครับเวลาตอนใส่กลับคืนนะครับ ใส่กลับทางไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นชิมนะครับ สำหรับใส่ ไว้รอง แกนข้างในนะครับ ตัวหน้าคลัตช์ แล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ พอดีมันเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ ตัวฝาหน้ามันครับ ก็ใส่ ฝาหน้าคลัตช์เข้าไปเลย มันจะมีแกนอยู่ข้างในนะครับ หลังจากนั้นก็ขันเข้าเหมือนเดิมนะครับ ขันแน่นเลยครับ ผมจะใช้ฟิลเกตในการตั้งนะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ตาม ขนาดไซส์มาตรฐานนะครับ ศูนย์จุดสามห้า ถึง ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ก็เอาที่มันแบบพอดีนะครับ กะว่าให้มันพอดีพอดี ฝืดๆมือนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มา เช็คดูนะครับว่ามันคลัตช์มันจับไหม สังเกตดูหน้าคลัตช์นะครับ กับผู้เล่ ไม่ทำการเปิดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เรียบร้อย โอเค เปิดปิดแล้ว หมุนปกติ เสียงเงียบกริบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย